นี่เรามาถึงตำแหน่งเขตเลือกตั้งของเราแล้วนะครับ เป็นโรงเรียน เราก็เลยต้องจอดรถแล้วก็เดินเข้าไป ดูทีมงานของเรา ฮ่าฮ่าฮ่าเตรียมพร้อมมาก โอเค เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกัน ตรงนี้เป็นในโรงเรียนเนาะ ก็มีคนมาพอสมควรแล้วนะครับ ตอนนี้เวลา เก้านาฬิกายี่สิบกว่านาที คนก็มากันเรื่อยๆล่ะ ก็ดูโล่งโปร่งดีนะ มีที่จอดรถ อาจจะลึกลับนิดหน่อย โอเค เดี๋ยวไปดูกันครับ วันนี้เป็นการนั่งข้างหลัง ครั้งแรกของคุณป้านะครับ กับคุณแม่ ดูโชเฟอร์หน่อยสิ นี่โชเฟอร์ วันนี้ภารกิจของเราก็คือการไปเลือกตั้ง นี่เตรียมเอกสารเรียบร้อย แล้วก็เป็นการเลือกตั้งของลูกชายครั้งแรกด้วยนะครับ ก็เลยให้เป็นโชเฟอร์ซะเลย โอเค เราไปดูกันที่เลือกตั้งก็อยู่ใกล้ๆไม่ไกลนะครับ โอเค เราก็เลือกตั้งเป็นที่เรียบร้อยครับ แต่เราบอกไม่ได้ว่าเลือกใครอย่างไรนะ ตามกฎกติกาเราต้องจุๆกันไว้ นี่ก็เป็นบรรยากาศ โอเค ลูกชายใช้สิทธิ์ครั้งแรกเป็นไงบ้าง
ใช่ได้ครับ ก็ง่ายดี
มีความรู้สึกว่าแบบ อื้อฮือ เป็นประชากรเต็มขั้นเลยไหม
ใช่ รู้สึกว่าได้ ช เขาเรียกว่าอะไร ทำหน้าที่
อ่า โอเค อย่างนั้นเราก็ไปทานอะไรต่อนะครับ หลังจากเลือกตั้งเสร็จนะครับ เราก็ขอแวะมาซื้อของ ซื้ออาหาร ทานข้าวกันนิดหนึ่งที่ The เอ่อ Marketplace กรุงเทพกรีฑานะครับ ที่นี่อาคารเขาแยกเป็นโซนๆดูดีทีเดียว เดี๋ยวลองไปดูกัน บรรยากาศภายในนะครับ ก็มีร้านอาหารมากมายเลย มีทั้งขนมสเวนเซ่นทองสมิธกับข้าวกับปลา แล้วก็ตำนัวนะครับ บรรยากาศดี เดี๋ยววันนี้เราน่าจะเล็งมาที่โคโค่นะครับและแน่นอนว่าเราก็จะไม่ลืมมาซื้อขนมปังนะครับ ที่ร้านอะไรที่เราคุ้นเคยแน่นอน เขาคือ The Baker ขนมปังประจำครอบครัว Konkla นะครับ มีหลากหลายเลย ลองชิมดูได้นะครับทุกสาขา เราก็มาช้อปปิ้งกันที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวต้องกลับไปที่รถ เลยมาแวะเดินดูชิลๆนิดนึงนะ บรรยากาศตรงนี้ดีนะครับ ลองดู โอเค เดี๋ยวเราก็เดินกลับไปที่รถนะ คุณแม่คุณลูกเขาเดินไปก่อนแล้วเห็นไหมครับนี่นี่นี่เดินตามกันไปนะครับ รถจอดไม่ไกลที่นี่บรรยากาศน่าเดินที่จอดรถสะดวก ย้ำอีกทีว่ามาเที่ยวกันได้นะ ถ้าบ้านอยู่แถวนี้ก็คือที่ Market Place กรุงเทพกรีฑาตัดใหม่นะครับ ร้านรวงเขาโอเคทีเดียวนะครับ บรรยากาศภายในนะครับ ก็มีร้านอาหารมากมายเลย มีทั้งขนมสเวนเซ่นทองสมิธกับข้าวกับปลา แล้วก็ตำนัวนะครับ บรรยากาศดี เดี๋ยววันนี้เราน่าจะเล็งมาที่โคโค่นะครับ